กสิพาไปผู้ทอกบอกเลยงามหลายสิพาอายไตขึ้นไปเที่ยวชม ศาลแม่สองนางคือศูนย์กลางสร้างความสัมพันธ์ของไทยบึงกาฬที่ผูกพันกันมานานนมอยากให้คนโล เลาะมายามมาเยี่ยมมาชมดินแดนแห่งความรื่นรมรับรองสุขสมใจแท้แน่นอน น้องสิอาสาเป็นไก่พาเที่ยวเมืองบึงกาฬชมหินสามวานหาดหินดานที่โซ พิสัย ไปทำนาคาน้องสิพายาอายปีนป่ายทำคุณทำพระหาดสีดากสิพาไป ตอนกลับสิพาไปไหว้หลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธาราม บึงกาฬบ้านนองมองพักใจมีหลายคักแน่รื่นรมบ่แพ้จังหวัดใดในแดนสยามคนกาใจดีเอื้ออารีมีคุณธรรมอย่าลืมแวะมาเยี่ยมยามสานความสัมพันธ์ ต่อกันเด้ออาย
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์วันนี้อยู่กับผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธินัทยาณชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมกลับมาเจอกันครับวันนี้วันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ไม่ได้ยินเสียงกันนานนะครับหลังจากที่หยุดในช่วงของวันแม่ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เมื่อวานมีงานนะครับเป็นมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับก็เป็นการให้ทุนกับเยาวชนในพื้นที่นะครับก็เลยไปร่วมงานเมื่อวานนี้นะครับก็ไปติดตามทำข่าวที่นั่นก็เลยวันนี้ได้กลับมาเจอกันเป็นวันแรกหลังจากที่หยุดยาวกันไปนะครับก็ไม่รู้ว่าทางบ้านเป็นอย่างไรบ้างเนาะในช่วงที่ผ่านมานะครับฝนฟ้าพื้นที่ต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม
นอนน้ำท่วมพื้นที่เกษตรบ้างไหมนะครับยังไงก็แจ้งกันเข้ามาได้ภายในรายการของเรานะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เกดครับเมื่อกี้เนี่ยบ่าวเอโทรเข้ามาก่อนที่จะเริ่มรายการ
อืม ใช่ค่ะ โทรมาบอกว่ายังไงบ้างคะ
หลังจากที่ไม่ได้ยินเสียงบ่าวเอมานาน
<laughs> ใช่ เราก็ว่าหายไปไหนเนาะ ไม่รู้เปล่าเอ๋ไปทำอะไร ค่ะ
ครับผมบ่าวเอบอกว่าวิทยุเสีย
<laughs>
บ่าวเอบอกวิทยุเสีย
สาเหตุที่แท้จริงก็คือวิทยุเสีย
โอ้ถึงว่าล่ะแบบไม่ได้ยินเสียงบ่าวเอมานานมากนะครับโอ้คิดถึงนะครับคิดถึงผมกับพี่เกดก็คุยกันอยู่ว่าโอ้คิดถึงเสียงบ่าวเอมากเลย
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็วิทยุใช้ได้แล้วก็โทรมาเรื่อยๆนะครับบ่าวเอ
ใช่ เบาเอเป็นแฟนแฟนรายการของสวทบึงกาฬแล้วเคยเคยมาเยี่ยมเราด้วยเนาะ
ครับผม ถูกต้องครับมาหลายครั้งเลย
เคยมาเยี่ยมเราที่สถานีหลายครั้งเลยด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็บ่าวเอขอเพลงเข้ามานะครับสวยขยี้ใจบอกงั้น
นี่เพลงดังด้วยนะคะ
นะครับบอกว่ามอบให้กับสาวๆเทศบาลตำบลหนองเลิงแล้วก็มอบให้กับสาวๆสี่แยกปากหวานบ้านนาเจริญตำบลหนองเลิงด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ก็มาดูข่าวสารภายในประเทศกันนะคะ มาดูที่เรื่องของสิทธิ์บัตรทองกันหน่อยละกันค่ะ
ครับผม
สิทธิ์บัตรทองนะคะ มีการสอบถามการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทนะคะ สายด่วน สปสช Contact Center สิบสามสามศูนย์ นะคะ หรือว่า หนึ่งสามสามศูนย์ นั่นเอง ที่ให้ลองเรียกว่า สิบสามสามศูนย์ นะคะ เพื่อที่จะให้จำง่ายแล้วก็ใช้คล่องค่ะ กับการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทอย่างมั่นใจ หากต้องการความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าขอคำปรึกษาก็สามารถติดต่อสายด่วน สปสช สิบสามสามศูนย์ นะคะ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสาม นะคะ ก็คือใช้เอกสารที่มีเลข สิบสาม หลัก ก็คือบัตรประชาชนนะคะ ใบขับขี่ พาสปอร์ต นะคะ แอปพลิเคชันไทยดีนะคะ บัตรประชาประชาชนดิจิทัลนะคะ หรือว่าเอกสารอื่นๆที่ราชการออกให้ และมีเลขประจำตัว สิบสาม หลักนะคะ ส่วน สาม ต่อมาก็คือ สาม ขั้นตอนง่ายๆค่ะในการใช้สิทธิ์นะคะ ก็คือหากสงสัยวิธีการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท ก็โทรถามได้เลยนะคะ สิบสาม สามศูนย์ แล้วก็แจ้งใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท ทุกครั้งก่อนรับบริการนะคะ แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนทุกครั้งเมื่อเข้ารับบริการด้วยค่ะ ส่วนศูนย์นะคะ ศูนย์ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือศูนย์บาทด้วย ไม่มีค่าใช้จ่ายเมื่อทำตามสิทธิ์นะคะ และหากพบปัญหาก็สามารถโทรปรึกษานะคะ ได้ที่ สิบสามสามศูนย์ ได้ทันทีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ จากทางสปสช.ค่ะ เกี่ยวกับการสอบถามการใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็โทรไปได้เลยนะคะ ที่สายด่วนสปสช.ค่ะ Contact Center อยู่ที่ สิบสามสามศูนย์ ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้นะครับ คราวนี้นะครับมาดูเรื่องของการสั่งควบคุมสินค้านำเข้าแล้วก็การขายของออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ต้องเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ มีการสั่งการให้เคร่งครัดนะครับ ควบคุมคุณภาพสินค้าต่างชาติที่เข้ามาขายภายในประเทศไทยนะครับ ให้ดำเนินการอย่างถูกต้องเพื่อควบคุมผลประโยชน์ของชาติให้คนไทยได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานและก็ป้องกันไม่ให้ผู้ประกอบการไทยได้รับผลกระทบครับ ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการหารือกำหนดมาตรการกำกับมาตรฐานสินค้านำเข้าจากต่างประเทศในรูปแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค นอกเหนือจากการเก็บภาษีแวตจากสินค้านำเข้าที่ผ่านการซื้อผ่านการซื้อผ่านทางออนไลน์ที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เริ่มตั้งแต่บาทแรกนะครับ สำหรับมาตรการกำกับมาตรฐานสินค้านำเข้าในรูปแบบออฟไลน์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายของการนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนพาณิชย์ จดทะเบียนนิติบุคคล ใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว แล้วก็การตรวจสอบการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ส่วนมาตรฐานการกำกับมาตรฐานสินค้านำเข้าในรูปแบบออนไลน์นะครับ ทางศุลกากรเนี่ยจะมีการตรวจสอบมาตรฐานสินค้า สิบ อันดับแรกนำเข้าจากต่างประเทศสูงสุดผ่านการซื้อทางออนไลน์ แล้วก็พิจารณากำกับแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ในไทย เช่นกำหนดให้ต้องตั้งสำนักงานตัวแทนในไทย หรือว่าจดแจ้งการประกอบธุรกิจนะครับ นี่ก็เป็นการสั่งคุมเข้มในส่วนของสินค้านำเข้า ไม่ว่าจะเป็นการขายผ่านทางออนไลน์ หรือว่าการขายแบบออฟไลน์นะครับ ผ่านทางหน้าร้านต่างๆนะครับ ก็ต้องมีการเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของร่างคาสิโนถูกกฎหมายกันหน่อยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยก็มีการแถลงไม่เห็นด้วยนะคะ เกี่ยวกับร่างคาสิโนถูกกฎหมาย ยกสี่เหตุผลแจงรายละเอียดนะคะ บอกว่ายังขาดความชัดเจนถึงผลประโยชน์ที่จะตกถึงรัฐบาลและประชาชน ยืนยันว่าเป็นเพียงการเสนอข้อคิดเห็น ไม่ได้เป็นการหักกับรัฐบาลนะคะ นายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยค่ะได้แถลงผลการประชุมสสพรรคภูมิใจไทยประจำสัปดาห์นะคะบอกว่าประเด็นร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยนั้นนะคะไม่เห็นด้วยในสาระสำคัญมีอยู่สี่ประเด็นด้วยกันค่ะประเด็นที่หนึ่งนะคะก็คือการจะไม่แก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและอาจจะทำให้การพนันบนดินและใต้ดินนะคะอาจจะยังคงเป็นปัญหาต่อไปสองก็คือเรื่องผลประโยชน์ต่อรัฐและประชาชนค่ะที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความชัดเจนและยังไม่มากพอนะคะสำหรับการลงทุนทำในเรื่องเช่นนี้ประเด็นที่สามคือผลกระทบในเชิงการกลับคืนและการกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะและไม่มั่นใจนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าการทำคาสิโนเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนื่องจากเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเป็นเสน่ห์เชื้อเชิญนักท่องเที่ยวในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและการพนันก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้น ประเด็นที่สี่นะคะก็คือ หากดูตามร่างพรบฉบับนี้ในเบื้องต้นไม่เห็นมาตราไหนที่ระบุในเรื่องของการอำนวยความช่วยเหลือดูแลแรงงานชาวไทยในการจ้างงานซึ่งเป็นเหตุผลที่เราได้ทำการตอบกลับไปและเชื่อว่าพรรคร่วมจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันจึงขอรอดูและหวังว่ารัฐบาลจะนำประเด็นเหล่านี้ไปพิจารณาหากดูภาพรวมของกฎหมายคาสิโนเป็นเช่นไรนายชัยชนกก็ระบุนะคะว่าประโยชน์ที่ดูหลักๆแล้วเนี่ยยังไม่ตกเข้ามาสู่รัฐบาลแล้วก็ประชาชนมากนักเท่าที่เราจะเห็นได้จึงมีการส่งข้อสังเกตไปแล้วจึงอยากขอให้ดูแล้วก็ปรับรอบที่สองว่าจะมีการปรับแก้อย่างไรค่ะอันนี้ก็เป็น เป็นการแถลงของพรรคภูมิใจไทยนะคะเกี่ยวกับการที่ไม่เห็นด้วยกับร่างคาสิโนถูกกฎหมายค่ะ
ครับผมจริงๆประเด็นนี้นะครับในทางการเมืองก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมภูมิใจไทยถึงออกตัวแรงตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
คาสิโนนะครับแล้วก็ใกล้ในช่วงของอ่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยของนายกมันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็มีการวิเคราะห์ไปในรูปแบบต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็การคัดค้านกันภายในจริงๆจะต้องออกมาแถลงหรือเปล่าในเมื่อกฎหมายยังไม่ได้มีการมีการพูดถึงในเรื่องนี้นะครับก็เป็นการแสดงออกบางอย่างหรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าฝ่ายการเมืองต่างๆเนี่ยที่เขาวิเคราะห์กันเขาก็คิดกันไปต่างๆนานานะครับ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเสียงจากประชาชนเนาะถ้าเรามีมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ควรที่จะสะท้อนออกมานะคะ
ครับผม ครับผมแต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนายกก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะที่ภูมิใจไทยมีการแสดงความคิดเห็นออกมานะครับก็จะได้เป็น่การไปปรับตรงไหนนะครับของข้อกฎหมายก็ว่ากันไปนะครับ
ใช อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับคราวนี้มาดูถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้หลายๆคนก็รอฟังคำพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญอยู่นะครับโดยล่าสุดคุณสุทินคลังแสงนะครับเชื่อว่าหลังจากศาลชี้ชะตาของนายกเศรษฐา จะไม่มีการปรับครม.นะครับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีหลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าไม่น่ามีอะไรใครจะไปขยันปรับครม.บ่อยๆทางนี้หากนายเศรษฐาถูกศาลตัดสินไม่ได้ไปต่อโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำและเรือ และเครื่องบินรบก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดอยู่แล้วแต่ส่วนตัวเชื่อว่าไม่มีงานใหญ่อะไรขนาดนั้นซึ่งตนเองไม่รู้หรอกว่าทิศทางของศาลรัฐธรรมนูญจะออกแบบไหน แต่ช่วงนี้นอนหลับฝันดีอยู่ไม่มีฝันร้ายในช่วงนี้นะครับ
อืม
ก็ สิบห้านาฬิกาของวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีการพิจารณาจะมีการอ่านคำพิจารณานะครับของ
ค่ะ
กรณีที่ สี่สิบ สวนะครับมีการยื่นให้ศาลพิจารณาก็คือคุณสมบัติของนายกหลังจากที่ไปแต่งตั้งเสนอคุณพิชิตชื่นบานนะครับให้เป็นรัฐมนตรีนะครับซึ่งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยขาดคุณสมบัตินะครับจะส่งผลให้นายกขาดคุณสมบัติการเป็นนายกด้วยไหมนะฮะถ้าเกิดว่าศาลบอกว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยแปลว่านายกจะต้องหลุดจากการเป็นนายกในวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าศาลบอกว่าไม่นะก็นายกจะได้อยู่ต่อเพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างสำคัญทีเดียวนะครับในทางการเมืองก็รอฟังกันนะครับสิบห้านาฬิกา
แล้ว แล้วความเป็นไปได้มันจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าสมมุติว่ามันออกมาเป็นว่านายกหลุดจริงๆเนี่ย
อ่าถ้านายกหลุดจริงๆนะครับก็จะต้องหานายกคนใหม่ซึ่งทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะต้องไปโหวตกันว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม จากแคนดิเดตที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับก็นี่แหละแคนดิเดตที่เหลืออยู่เป็นใครบ้างนะครับก็ไปดูดูกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะยังยังไม่ได้ตัดสินนะครับนายกยังอยู่เนาะแล้วก็
อืม ใช่
สิบห้านาฬิกาเดี๋ยวรอฟังนะครับศาลเนี่ยใช้เวลาในการอ่านคำพิจารณาเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงนะครับเราก็ไปฟังดูนะครับก็จะลุ้นหน่อยนะครับสำหรับศาลรัฐธรรมนูญเนาะอย่างกรณีของก้าวไกลที่ผ่านมาก็โอ้โหไล่เลียงไปนะครับแต่ละบรรทัดแต่ละกรณีต่างๆนะครับกว่าจะตัดสินก็ช่วงท้ายๆแล้วนะครับก็มาดูกันเนาะในวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยนายกมีกำหนดเดินทางมาที่บึงกาฬด้วยนะครับวันที่
อืม
สามสิบเนาะนะครับ
ใช่ค่ะช่วงช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ
ปลายเดือนอ่านะครับก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวนายกก็จะได้เดินทางมาเยี่ยมกับพี่น้องชาวบึงกาฬนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวดูกำหนดการอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของเรื่องการเมือง
ใช่ค่ะ
นะครับในวันนี้ที่จะต้องจับตากันอย่างดีเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ อ่ะดีไงช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับกับช่วงข่าวสารบ้านเราแล้วก็เปิดเพลงให้กับทางบ้านที่ขอเข้ามานะครับบ่าวเอกับสวยขยี้ใจบ่าวบุ๊กชิดแอบแล้วก็คำมอสครับ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ส่งกะใส่เขินเขินว่าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้า สิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดก็บุญได้ใด
สวดทรง องค์เอวเบยอลังงานสร้างคักอีหลี สนองวาสนา ของอายแน่นา ได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้สิได้บายสีสู่ขวัญลับนาง
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม้หลอกหน้าคนดี ยุติ การเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย นะแม่ยอดยายี
ช่วงข่าวสารบ้านเรา สนับสนุนโดย ฟอร์ด ทีฆเจริญบึงกาฬโชว์รูมใหม่สะดวกสบายที่ปรึกษาการขายพร้อมให้คำแนะนำ
ฟอร์ดทีฆเจริญบึงกาฬนะครับขอเชิญชวนคุณผู้ฟังครับได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองความสำเร็จ ยี่สิบแปด ปีฟอร์ดประเทศไทยนะครับโดยจะมีการเปิดตัวแคมเปญสุดพิเศษที่ฟอร์ดทีฆเจริญบึงกาฬระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับโดยฟอร์ดประเทศไทยนะครับเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีออกรถฟอร์ดทุกรุ่นลุ้นรับเงินคืนครับถึง สองแสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้หลังจากที่มีการทดลองขับรถแล้วรับทันทีครับเก้าอี้แคมปิ้งนะครับรวมถึงเมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองนะครับราคาเพียง สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะไปเจอกันได้นะครับที่ฟอร์ดทีฆเจริญบึงกาฬ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนี้หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจ Facebook ฟอร์ดทีฆเจริญสาขาบึงกาฬเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ครับ ครับ เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับยังอยู่ด้วยกันกับช่วงของข่าวสารบ้านเรานะครับติดตามข่าวสารกันในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับช่วงนี้เรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเพราะว่าทราบว่ามีหลายๆพื้นที่ครับคุณผู้ฟังที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ อย่างที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะคะ แม้ว่าระดับน้ำนะคะ จะมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่มีน้ำหลากแล้วก็ท่วมไร่นาชาวบ้านนะคะ โดยนายภูมิชัยวิเศษสานายอำเภอศรีวิไลนะคะ ทางปภ.จังหวัดบึงกาฬ ทางเกษตรจังหวัดบึงกาฬ เกษตรอำเภอ นายกอบต.นะคะ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นได้ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ที่ตำบลนาแสง ตำบลนาสะแบง ตำบลนาสิงห์ ในเขตอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬค่ะ หลังจากมีน้ำหลากท่วมไร่นาชาวบ้านนะคะ ก็พบว่าน้ำเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำขังบางจุดค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้นะคะ ในเขตสามตำบลก็ประมาณประมาณร้อยไร่นะคะ คาดว่าน้ำจะลดลงเรื่อยๆ หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งทุกทุกหน่วยงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องก็เร่งติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที โดยในการลงพื้นที่สำรวจติดตามสถานการณ์น้ำตำบลนาแสงนะคะ ในอำเภอศรีวิไลก็กล่าวว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตกหนักมีน้ำเยอะพอสมควร ผ่านมาหนึ่งวันน้ำก็ลดลงเยอะแล้วนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ให้ความเห็นว่าบริเวณนี้หากไม่มีฝนเพิ่มภายในสามวัน น้ำก็จะลดลงแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ จึงยังไม่น่าเป็นห่วงนักค่ะ หากมีความเสียหายนะคะ ทางอำเภออบต.ทุกหน่วยงานในพื้นที่ก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะคะ จากนั้นก็ได้ลงพื้นที่ที่มีน้ำขังนะคะ ในตำบลนาสะแบง หลังจากสำรวจพื้นที่แล้วนะคะ ในอำเภอศรีวิไลก็กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่านอกจากตำบลนาแสงแล้วก็ยังมีพื้นที่ตำบลนาสะแบงที่ได้รับผลกระทบนะคะ ได้สอบถามกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ น้ำท่วมขังในพื้นที่นี้เป็นน้ำที่ไหลมาจากตำบลนาสิงห์ หากว่ายังไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะคะ ห้าวันน้ำก็จะลดลงค่ะ ก็มีการคอยดูสถานการณ์น้ำไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งทางเกษตรจังหวัดบึงกาฬเกษตรอำเภอก็จะคอยดูเป็นระยะระยะด้วยค่ะ ว่ามีผลกระทบเสียหายหรือไม่ ก็ฝากให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางเกษตรเนี่ยเข้ามาดูพื้นที่โดยต่อเนื่องด้วยนะคะ ขณะที่นายบุญเพ็งอ่อนศรีหานะคะ นายกอบต.นาสะแบงนะคะ ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าในพื้นที่บ้านนาสะแบงหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สามเนี่ยน้ำไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็ได้ไหลย้อนมาที่หมู่ที่หก ก็คาดว่าภายในห้าวันถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมเนี่ยน้ำก็น่าจะแห้งทั้งหมดค่ะ
ครับผมก็ต้องมาดูติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับถ้าพูดถึงน้ำท่วมในชุมชนในพื้นที่เมืองต่างๆเนี่ยถามว่ามีไหมบึงกาฬไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่เกษตรเนี่ยตอนนี้มีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีในส่วนของน้ำท่วมจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าท่วมมากน้อยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวให้หน่วยงานต่างๆนะครับได้เข้าไปตรวจสอบเนาะแล้วก็
ค่ะ อืม
ไปดูในส่วนของความเสียหายต่างๆนะครับเพื่อที่จะมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยากับพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับทางบ้านที่รับฟังอยู่นะครับพื้นที่ตรงไหนเนี่ยเสียหายอยากจะแจ้งกับเรานะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์กันเข้ามาได้ภายในรายการนะครับก็สามารถแจ้งได้เลยนะฮะคุณผู้ฟังเนาะก็เรียกว่าต้องเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางทางบ้านนะครับที่รับฟังกันอยู่นะอย่างเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยเขาบอกว่าฝนตกเนี่ยกรีดยางไม่ได้
ใช่ค่ะ
ขณะที่เกษตรกรชาวนานะครับพอน้ำท่วมเยอะๆแบบนี้น้ำก็ท่วมทุ่งนาอีกนะครับ
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบ
ได้รับผลกระทบค่ะ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับคุณผู้ฟัง
ใช่ก็ฝาก ฝากเอ่อข้อข้อความอะไรเข้ามาในเพจของเราก็ได้นะคะ เพจสวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ที่ไลฟ์ที่เรา ถ่ายทอดสดอยู่ก็ได้ค่ะ ทางช่องทางไหนก็ได้
ครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไงก็วันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับคุณผู้ฟังแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทางบ้านที่ติดตามรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ